สำหรับคนต้องการฟื้นฟูแบบขั้นสุดเลยนะคะ จริงๆแนะนำเลยนะสามสิบอัพเนี่ยคือไม่ได้เลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่ากับตัวเองนี่แหละ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยสนใจเรื่องการบำรุงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆ ทุกวันนี้ก็ยังง่ายๆนะคะ แต่ว่าพอเราได้ลองใช้สินค้าเขาอะ มันเป็นระยะเวลานานแล้วอะจะครบปีแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งชอบและผลิตภัณฑ์ของเขาอะทำออกมาแต่ละตัวของเซรั่มณัชชา เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้ดีแล้วก็เป็นของที่คุณภาพราคาโอเคไม่แพงนะคะ ของแท้เนี่ยราคาเราถือว่าเฮ้ยโอเค มันเหมาะกับผิวหน้าเราเราสามารถใช้ได้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของปลอมด้วย เพราะว่าจะมีปัญหามากเรื่องแบบตัวสารสกัดข้างในบางทีมันใส่สารอันตราย แล้วก็คือบางคนใช้แล้วบางทีไม่เห็นผล หรือใช้แล้วมีเกิดอาการนู่นนี่นั่นแล้วตัวแทนก็ไม่ได้ให้คำแนะนำ ใช่ไหมแต่อย่างพี่หยีคือใช้ของเขามาอย่างแบบคือต่อเนื่องอะ ต่อเนื่องอะแล้วเคยหยุดใช้ไปแล้วหน้าเราก็ไม่ได้ดำไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเราอะสี่สิบกว่าแล้วเราก็เห็นว่าโอ้โห แล้วเพื่อนฝูงเราอะสี่สิบกว่ารุ่นน้องเรามันก็วัยได้ไล่กันมาแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งใช้ต่อเนื่องมันก็ยิ่งดีนะคะ เนี่ยนะ ขั้นสุดของดิฉันก็คือการ ตามด้วย Miracle Cream ค่ะ Miracle Cream คือต้องบอกว่า สารสกัดเขา นำเข้าทุกตัวนะคะ อย่างของเซรั่มณัชชา ตัวเซรั่มเองอะสารสกัดจะมีทั้งของไทยแล้วก็นำเข้าบางตัวจากประเทศเกาหลีใช่ไหมแต่ว่าของครีม Miracle อันนี้นำเข้าทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทุกตัวมีใบ cer ด้วย แล้วเนื้อครีมคือแบบเข้มข้นมากทุกคน เอาแค่วันแรกอะความชุ่มชื่นฉ่ำ ผิวเด้งเนี่ยคือได้เลยคืนแรก คือมันนุ่มมาก แล้วยิ่งถ้าคุณนวดอย่างที่พี่ชอบบอกทุกคนอยู่ตลอดนะ ยิ่งนวดมันยิ่งกระตุ้นการไหลเวียนดีนะคะ ถ้าเกิดคุณคุณใช้ใช้ไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่สวยเหมือนเรานี้ ต้องมาคุยกันละ เพราะเราจะสัมภาษณ์ยาวเลย คุณนอนดึกไหม คุณใช้ชีวิตเป็นยังไง คุณเครียดหรือเปล่า คุณออกแดด คุณทาครีม บำรุง ป้องกันแสงแดดหรือเปล่า มีผลหมดนะคะ ความเครียดดื่มน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่หยีเองอะพอช่วงที่แบบ หน้าโทรมๆก็คือจะรู้แล้ว อืม นอนดึกดูหนังดูการ์ตูนต่อเนื่อง เป็นอาทิตย์นะคุณมันไม่โทรมได้ไงล่ะ แต่พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บอะเราจะปรับเวลาในการนอนเรา แล้วก็ มีวินัยในเรื่องของการดื่มน้ำ เพราะเป็นคนไม่ค่อยดื่มน้ำ พอไม่ค่อยดื่มน้ำนี่ใต้ตาคือแบบ พอเวลาพักผ่อนน้อยคือไปเร็วมากนะคะ แต่พอได้เซตคู่ Miracle กับเซรั่มนี่คือแบบ อื้อหือ กลับมานอนไวแค่คืนเดียวแล้วก็โบกอัดๆไปเลยค่ะ หน้าดิฉันปิ๊งเลยนะคะคือเป็นคนที่ไม่โทรมนานดีกว่าเพราะเราจะรู้ตัวเองอยู่เห็นไหมหน้าคือแบบเนียนนุ่มมากนะคะ นั่นแหละมันมีผลหมดนะทุกคนอาหารการกินอะไรต่างๆอะนะคะ แต่เราเชื่อเลยเพราะทำท่าแบบทำตามที่เราแนะนำอะมันไงมันก็ดีขึ้นนะคะ ถึงจะบอกว่าใครแบบอยากใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยคือส่งรูปมาดูกันมามารีวิวมามาช่วยกันดูมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะได้แบบเป็นพี่เลี้ยงให้เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ใช้แล้วแบบดีมากเรา 43 แล้วดูผิวเราอ่ะก่อนหน้านี้ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าผิวเราแบบรูขุมขนก็ใหญ่นะคะผิวก็ดูกล้านๆมันจะไม่เนียนอย่างนี้เวลาถ่ายคลิปถ่ายรูปคือมันจะดูเป็นแบบผื่นๆผื่นๆผื่นๆคือผิวไม่เรียบอ่ะเออนึกออกไหมผิวเป็นรูขุมขนอะไรเงี้ยตามร่องจมูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเมื่อก่อนคือแบบสิวเซียนคือแบบเยอะมากร่องจมูกคือแบบพอกรีดเนี่ยค่ะคือมาตลอดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนอกจากนานๆทีคือแบบถ้าช่วงก่อนจะเป็นประจำเดือนอะคือเดี๋ยวนี้ก็น้อยแล้วนะคือนานๆทีเราถึงจะแบบเฮ้ยลองดูว่ามีไหมเออแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเลยจริงๆร่องลึกต่างๆเห็นไหมร่องน้ำหมากเงี้ยคือแบบมันตื้นขึ้นด้วยนะแต่ขอให้ใช้ต่อเนื่องนะคะใช้ต่อเนื่องแล้วก็นวดนวดกระตุ้นน้ำเหลืองไปนะคะอย่างที่แนะนำกันอยู่ตลอดนะคะอยากให้ทุกคนแบบใช้แล้วแบบชอบแฮปปี้แล้วก็ใช้แล้วก็ได้ผลดีนะคะ